ในการถักเชือกเทียนนะ เราจะวาง ในแนวนอนก็ได้ จะวางในแนวตั้งก็ได้ แล้วแต่ถนัด จริงๆแล้วถ้าเป็นแนวตั้งมันจะ ถักง่ายแต่พื้นที่อย่างนี้มันไม่สะดวกเราก็ วางในแนวนอน แต่แปลว่าเวลาเราผูก มันก็ต้องดุลให้มัน เหนือพื้นนะถ้ามันติดกับพื้น ถัก จะยากอันนี้ให้ เหนือพื้น และ ต้อง ดึงดึงให้ตึง ตึงตรงเส้น เส้นหลักนี้ตึง ผูกหกเส้น ซีกซีก ซีกซ้ายก็สามเส้น ซีกขวาก็สามเส้นแบ่งชัดเจนคือมันจะต้องแปลว่ามันเป็นคู่ของเขา มันนี่สีซีกนี้มีสีน้ำเงินซีกนี้ก็สีน้ำเงินซีกนี้สีแดง ซีกนี้ก็มีสีแดง สามสี สองซีก เท่ากับซีกละสาม สองซีกก็เป็นสามคู่หรือหกเส้น ถ้าเรา เริ่มต้นถักนะ ควรจะ ใช้สามสีสามสีคือหกเส้นแปลว่าเราจะได้ดูลายได้ชัดเจนและ ไม่งง มันไม่ใช่ว่าผูกไปมั่วๆแล้วได้ ถ้าผูกผูกมั่วเมื่อไร ลายไม่สวยเมื่อนั้น